ไอตีเอาดิสักทีดิ
คือข้างบนพี่ไม้น้องคือข้างบนพี่ไม้น้องคือข้างบนพี่ไม้น้องข้างบนพี่มา
ตีชักว่าว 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 อ๋อพี่มาแล้วไอพี่ก็ไปแล้วเว้ยไอตี
มามา
กูอยู่คนเดียวอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้กดดิกดเดี๋ยวไม่ฮะเอามันไปแล้วเหรอเฮ้ยมันไปนู่นแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่กลัวบ้าพี่
ใส่ใส่
เฮ้ยโดนใส่ดิใส่ดิเฮ้ยพี่ก็ใส่แล้วอ่ะกูยิงตีโดนด้วยตีแม่นยังไง
ใส่ใส่เพื่อน เออ
สวยจัดเลย
เฮ้ยอย่าแบ่ง
ตายไปดินม
โคตรเอาอ่ะพี่พรี่ตายโหงในถ้ำซะอะไรวะเนี่ยอ้าวน้องกระต่ายหรอเดี๋ยวมาแล้วไปเยี่ยวก่อนนะฟังเพลงพอๆไปก่อน
โหเหี้ย กูได้เก้าอี้มากูยังไม่ได้แกะ
ต้มแมวกันดีกว่า ใช่ไหม วันนี้ฉันขอวันเดียว ที่อยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวเบื่อต้มไก่แล้วอะไรเงี้ย คุณอยากเล่นกระต่ายนักใช่ไหมเดี๋ยวเราจะจัดให้แบบสะสมกันเลย
เฮ้ยขอกลางน้องพี่ขอกลางน้อง
เฮ้ย ใครวะ ไอตีโดนดึงเรียบร้อยเยี่ยวแตกตีระวังบัดไม้ตี อย่าไปดูแม่เลยคุยบัตรวิ่งมาตั้งนานแล้ว ไอ้โดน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 เต็ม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 
เฮ้ยสวยสวย เออสวยนม
ไอ้สวยไวหนุ่มเว้ยสวยเห็นป่ะใช่ป่ะพี่พรีพี่พรี สวยหนุ่ม สวย
โดนแก๊กโดนแก๊ก
เอาโดนแก๊กโดนแก๊กไอ้ตีล็อก โอเคตายแล้ว เฮียพี่พรีแม่งชมหัวสวย
มังกรใหญ่มังกรใหญ่
คือเฮีย วันใหญ่แล้วเอาว้าว วันใหญ่ดิ ตายปะน่ะ เอาโดนได้โดนใครวะน่ะ น่าจะโดนแก๊กเฮียเอ้ยระวังตายนะต้องถอยแล้ว ตายว่ะบ้านมาไอ้เฮียตุเรนมาตายหมดตุเรนมาตุเรนมา ไอ้เฮียตุเรนมาไอ้สัส จบเลยเยี่ยวแตกกันหมดอะตุเรนมาไล่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อน
มึงก็มากันสองคนไอ้เฮีย ให้กระติกมาช่วยเอาทำไมเฮียอะไรสัตว์ เฮ้ยระวังระวังหลังระวังหลัง
บัตรมาบัตรมา
เฮ้ยเอาบาดเลยบาดเลยบาดเลย เฮียบาดแม่งทิมมิตีแน่นอนแล้วก็ทิมต่อโอ้เกือบตาย
เฮ้ยเฮ้ย
ตาย <laughs> ลองเอ้ย เฮ้ย มึงโชคดีหรอกไอ้เฮียตุเรียนมันไม่มาด้วยตุเรียนมาเรียบร้อยหมดที่ เสียงหลงเฮ้ยตาย
เฮ้ย
แม่งเสียงหลงเลยสัตว์ ตูมตาย
เฮ้ย
โอ้โหแม่งโปลีก ตาย
เฮ้ย
ไล่แย่ไล่แย่ไล่เต่าเรามา เอาโดนมา พอไอ้ดีพอก่อน ไม่ได้ฟังนี่ฟังนี่ ถึงคุยเลยนะครับ
ดูเยอะกว่านะพันวาย
เฮ้ยดูเยอะว่ะเฮียมีคนดูเยอะด้วย น้อง
บัตรมาบัตรมา
ๆไอ้เฮียเข้าไอ้ตีอีกแล้วไอ้ตีเจ
คือกลัวกลางกลัวกลางคือกลัวกลางกลัวกลาง
ไอ้ตีเจ น้องๆ อุ้ยจะตายแล้วเอา
กูได้กลางกูได้กลาง
หมดเลย อ๋อได้กลางได้กลางได้เลยครับพี่ ได้กลางว่ะว้าวได้กลางตายโหงในถ้ำ
กลางแตก
ที่บ้า
นี่ไงเสียกลางเสียกลางพี่แม่งไม่กันป้อมเลยกลางพี่เขาบอกแล้วเนี่ยเป็นดีดีโดนไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ต่อยแม่งเลย อ่ะเพื่อนมึงแตกแล้วไอ้เหี้ยล่างเลย ไอ้ตีเอาดิสักทีดิ
คือข้างบนพี่ไม้น้องคือข้างบนพี่ไม้น้องคือข้างบนพี่ไม้น้องข้างบนพี่มา
ตีชักว่าว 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 อ๋อพี่มาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยพี่ก็ไปแล้วเว้ยไอ้ตี
กูอยู่คนเดียวอีกแล้วไอ้เหี้ย
มา
ไอ้กดดิกดเดี๋ยวมาไอ้เหี้ยวะเอามันไปแล้วเหรอเฮ้ยมันไปนู่นแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ผมมันวะ
คุยเอ้ยกลับเลยเหี้ยพี่ปรีพี่เข้าไปแล้วอะพี่เขาเข้าไปแล้วมึงไม่ตามวะไอ้ตีมึงทำอย่างนี้ได้ไงวะไอ้เหี้ยเอ้ยคุยเอ้ยป่าเข้าไปแล้วไอ้ไม่ดูเลยเหี้ยมึงทำพี่ปรีกูตายไปเลยอุ้ยกูโดนดึงอีกแล้วไอ้เหี้ยตีคุยแพ้แล้วมึงเนี่ย
เหี้ย กูเดินเก็บเลือดอยู่เมื่อกี้
ตีออกไอ้ออกไอ้เหี้ยจะตายมาแล้วไอ้เหี้ยมึงตายแล้วเหี้ยเป็นไงล่ะมึงไม่ฟังพี่พลี่ไงพี่เปิดน้องไม่ตามอ่ะ เว้ย เฮ้ยเหี้ยแม่ง
ตายไปดีนน
โคตรเอาอ่ะพี่พรี่ปอมแตกแล้ว เอาว่ะเป็นกู เฮ้ยพรี่แม่งเปิดก่อนเลย เกิดอยู่พี่เกิดอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันมา skill อยู่แล้วแหละมันยิงไวไปนิดนึงพี่พรี่
แต่น้องมาอยู่คนเดียวนะเฮ้ย
เดี๋ยวแล้วมาแล้ว รอพี่พรี่กันรอพี่พรี่พี่เกิดแล้วพรี่
ต้นแบบ
มังกรแน่เลยเฮีย
โอ้โห
กูว่าแล้ว
มังกรเราก็ตีดาร์กดิพี่ไม่กลัวพี่กลัวบ้าพี่
ใส่ใส่
เฮ้ยโดนใส่ดิใส่ดิเฮ้ยพี่ก็ใส่แล้วอ่ะกูยิงตีโดนด้วย
ใส่ใส่เพื่อนใส่
พี่กูยิงตีแม่นไง
เออ
สวยจัดเลย
แบบโปลีก เอาบัตรมาบัตรมาไงบัตรมาไงบัตรมาไง บัตรอู้กูจะตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูแตก
ตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูแตก
เอาแตกเรียบร้อยใครทำพี่แตกวะ
เฮ้ยกูแตกเลยอะเฮ้ย
พี่กูแตกเลยคุยใครทำพี่กูแตกวะไอ้เหี้ยพวกมึงต้องโดน report กันทุกคน ไอ้เย็นเตร็ด มึงต้องโดน report ทุกคนทำพี่กูแตกนี่ไงวะใช่ป่ะพี่
เออใครทำแตกวะเฮ้ย
พี่พรี ยืนดูดวิวพี่พรีหน่อยดิ
เหี้ย
เอาไปตี โอ้ย
てめえのツケ。
เฮ้ยพี่เข้าเหรอพี่
เดี๋ยวไปช่วยพี่ๆหน่อยดิ
เฮียพี่โอ้โหพี่ เฮียพี่แม่งตึงเกิน
กูแตกอีกแล้วโอ้ยบักหาหัวดากมึง
โอ้โหพี่แม่งตึงจัดอะ โดดเข้ามาเลยเฮียอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูตายเนี่ย
ชิบหาย
เดี๋ยวกูตายแล้วกูตายแล้วโอ้โหเฮียบัตร
ฟอร์เรนตามไม่ทันอ้าวไอ้นนแตกด้วย
เขวยเอ้ยชิบหายแล้ว
เปียอย่าเพิ่งแตกเปียอยู่เพิ่มก่อน
เฮียบัตรแม่งยังเก่งเลยชิบหายแล้วฮะ12ตัวอุ้ยค่ายมาวะบัตรค่ายตีไอ้เหี้ยเหี้ยโคตรเกินเลย เหี้ยมันออกกันเวทมาอันเดียวเอง
ชิบัตรโคตรแรงเลยเว้ย
แรงดิเฮ้ยกูมีฟอร์เรนเหรอวะทีมกู
เฮ้ยพี่ไม่อยู่นะน้อง
เฮ้ยพี่ไปอยู่กับน้องไอ้เหี้ยรอนะ
พี่ประโยชน์น้อง
ครับพี่ ไปอยู่กับน้องไอ้เหี้ยพี่แม่งดันบ้านเหรอ
อยู่เนี่ยป่าบัว
เฮ้ยพี่ได้ป้อมแล้วน้องพี่ได้ป้อมแล้ว
ไหวอ่ะ พี่ได้ป้อมแล้วพี่ได้ป้อมแล้วไอ้เหี้ย
พี่ได้ป้อมแล้วว่ะเฮ้ยไอ้นนท์เก็บบูแล้วเก็บบูแล้วเก็บบูแล้วเก็บบูเลย
พี่ตายพี่ตาย
เสียมาเสีย
เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้คุย เรียบร้อย ใครทำพี่วะไอ้เหี้ยตายอีกแล้วเย็นเตร็ดเลย
เฮ้ยจัดการไอ้ลิดิแม่งเฮ้ยไอ้ลิมันทำพี่น้องจัดการดิ
ไอ้นี่มันทำพี่ไอ้เหี้ย มึงเสือกไปคนเดียวเลยเมื่อกี้
จัดการมันเออ
ไอ้เหี้ยฟอเรนเข้าไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้โหฟอเรนเข้าไปแล้วไอ้ตี หลัง มาตายมันตายมันตายหมดมันตายหมดเหี้ยเรามาตายหมดไอ้ท่าน
บัตรเข้า
ตายตายได้สองตัวกูได้สองตัวกูได้สองตัว
เอาครับ แล้วมึงไปรับ
เฮ้ยพี่ไอ้เหี้ยไอ้อุ้ยเหี้ยตกใจเลยอะใจเย็นพี่
กูเดินตามพี่ก่อนเดี๋ยวกูเดินตามพี่ก่อนกูเดินตามพี่ก่อน
พี่ใจเย็นดิพี่อุ้ยเหี้ยดุดันเกินอะกูกลัวเดี๋ยวแพ้พี่ เดี๋ยวมันก็บอกเฮ้ยมีฟรีอยู่มึงกลัวกูแอวะไอ้เหี้ย
งัดได้ทุกตัวครับ
เฮ้ยงัดได้ทุกตัวครับ
วางอะไรตัวครับมาเด้ก็เดินไปเลยครับพี่แม่งคนเอาอ่ะ
ไอ้เหี้ย เมาดามเหรอวะ
มา พี่แม่งเขาเอาไอ้เหี้ยโอ้นี่จัง
โคตรปั่นเหี้ย
พี่แม่งอะไรตัวไว้มัน กลัวแควละเปิดก่อนได้เปรียบไอ้เหี้ยพี่บอกเอาดิไอ้ดึงไม่ดึงไม่ไอ้ตีดึงตี
ดาร์กว่าดาร์กว่าไอ้นนท์ ดาร์กว่า
ไอ้ตีโดนชัก
ดึงเหี้ยโดนดึงไม่โดนหรอกไกล
เว้ยพี่ไม่เข้าไอ้เหี้ยซ้ำพี่ เฮ้ยพี่กูจะเข้าอีกแล้วไอ้เหี้ยดูดิจะเอาอย่างเดียวเลยอะแม่งโคตรเปรี้ยเลยอะไอ้โดนนะโบ๊ะไอ้เหี้ยแม่นอะ
てめえのツケ。
โดนทิวเลน
ลึกไปลึกไปอุ้ยอย่าไปหยองอย่าไปหยองกูตีแมลงแล้วเฮ้ยพี่กูจะตายแล้วเฮ้ยพี่กูไปเลย
เฮ้ยพี่โอ้ยเฮียพี่
โอ้ยเหี้ยแม่ง อ้าวไอ้เหี้ยโดนตีตายพี่พรี
แตก
ลืมของฝากไอ้สัตว์ เหี้ยพี่มึงเริ่มมั่วแล้วไอ้สัตว์ เว้ยเฮ้ยโดนไอ้ตี เหี้ยมันเล่นกู อย่าเอ้าโดนแชร์เฮ้ย
เล่นกูเฮียเล่นกู
เฮ้ยเสีย มันมาแชร์เสียแชร์ไม่โดนหรอรอบสองอ่ะ เฮ้ยโอ้โหพี่กูโดนดูด
เฮ้ยกูโดน
โอ
มันเหมือนล้างอะ
ดูด
้
skill มันอะ
เชื่อแม่งพี่โดนดูดว่ะ
สวยโหเสียน่าจะเอาแก๊กไว้ผมก่อนเมื่อกี้
เว้ยโดนแตกว่ะพี่ไอ้
เสียดาย
บัตรมันไล่อยู่ไง
เหี้ยจบเลย โอ้ยเหี้ยแพ้เลยพี่ไอ้สัตว์
เจอออฟแบบนี้อีกแหละ
พี่เหี้ยแพ้เลยไอ้สัตว์เลย โดนของฝากเข้าไป
ไม่การ
คุย ไอ้เหี้ย โคตรเสียดายเลยไอ้สัส นึกว่าแช่ได้เมื่อกี้อยู่ดีมันปั่นออกเฉยเลยกูงงเลย เมื่อกี้แช่รอบสองแช่สองรอบไง
เออมันตัดออกได้
ไอ้เหี้ยพอหลุดมาปุ๊บกูตายเลย โอ้6 ดาวแล้วไอ้พี่ ไอ้เหี้ยตี MVP เหี้ยเกมบั๊กแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหเกม
ไอ้เหี้ย
โอ้โห ตายไป7 ตัว โอ้โหพี่ปรี
ก็ไม่
ได้อิวโอ้โหพี่ปรีมึงไปเลยไปตรวจเยี่ยวเลยนะเพื่อนมึงอะ
พี่พี่
พี่ปรี-6ไปเหี้ยไปเลยไปเลยต้องตรวจเยี่ยวนะมึงเนี่ย